ข่าวทูตสหรัฐที่เดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือกันบ้างนะคะ ก็คือนายโรเบิร์ตคิงเป็นทูตด้านสิทธิมนุษยชนของสหรัฐคนแรก ที่เดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือในรอบ 17 ปีนะคะ วันนี้นะคะ นายโรเบิร์ตคิง ทูตด้านสิทธิมนุษยชนของสหรัฐออกเดินทางไปเยือนกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือ โดยเขาจะนำคณะเจ้าหน้าที่ 5 คนเยือนเกาหลีเหนือเป็นเวลา 1 สัปดาห์ เพื่อประเมินคำขอของเกาหลีเหนือเรื่องความช่วยเหลือด้านอาหารที่เกาหลีใต้ และวุฒิสมาชิกของสหรัฐบางคนรู้สึกคลางแคลงใจจนต้องยกเลิกความช่วยเหลือไปในปี 2551 นะคะ สหรัฐกำลังถูกกดดันให้ฟื้นความช่วยเหลือด้านอาหารแก่เกาหลีเหนือ หลังจากที่สหประชาชาติหรือว่า UN เขาก็มีการออกรายงานฉบับล่าสุดเมื่อต้นปีนี้ ว่าปัจจุบันก็มีชาวเกาหลีเหนือมากกว่า 6 ล้านคนที่เขาก็กำลังต้องการอาหารอย่างเร่งด่วนนะคะ โดยนายคิงนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่สหรัฐคนแรกที่ไปเกาหลีเหนือในรอบ 17 เดือน ในขณะที่สหรัฐเขาก็กำลังพิจารณาว่าจะฟื้นความช่วยเหลือด้านอาหารหรือไม่ แล้วก็มีการผลักดันให้ฟื้นการเจรจานิวเคลียร์ 6 ฝ่ายนะคะ แต่ว่ารัฐบาลสหรัฐเขาก็ย้ำบอกว่าการที่ส่งคณะทูตไปเยือนครั้งนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าสหรัฐก็จะกลับมาฟื้นความช่วยเหลือในเร็ววันนี้นะคะ
นอกจากนี้ก็มีการคาดการณ์นะคะว่านายคิงจะมีการหยิบยกประเด็นสิทธิมนุษยชนขึ้นมาหารือกับเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือ โดยเฉพาะเรื่องที่มีชาวอเมริกันถูกจับกุมตัวในเกาหลีเหนือ ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วในข้อหาพยายามเผยแพร่ศาสนานะคะ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีเหนือมองว่าการเยือนของเจ้าหน้าที่สหรัฐในครั้งนี้เกาหลีเหนืออาจตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ รัฐบาลสหรัฐอาจยอมเปิดการเจรจาทางการเมืองกับเกาหลีเหนือในระดับที่กว้างขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันนักการทูตและนักวิเคราะห์นะคะ คาดว่านายคิมจองอิลผู้นำเกาหลีเหนืออยู่ระหว่างการเยือนจีน เพื่อศึกษารูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจ อาจถือโอกาสนี้ขอความช่วยเหลือด้านอาหารและก็เศรษฐกิจจากจีน ซึ่งผู้นำเกาหลีเหนืออาจถูกจีนกดดันให้ยอมเจรจาทวิภาคีกับเกาหลีใต้นะคะ ตามด้วยการเจรจาปลดอาวุธนิวเคลียร์ระดับภูมิภาค ที่ชะงักงานมานานกว่า 2 ปี เพราะว่าเกาหลีเหนือนั้นถอนตัวจากการเจรจาค่ะ